เหรียญหน้าเสือบูชาครู หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระพุทธคุณ เสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระดีเด่นทางด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรีและเสริมบารมีอำนาจดีมาก เหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานที่ต้องใช้อำนาจ บารมี เป็นเจ้านายในการคุมลูกน้องหรือจะเป็นการเข้าหาพบปะผู้คนมากมาย เพื่อให้เกรงใจก็สามารถช่วยได้ แล้วรวมไปถึงผู้ที่เดินทางบ่อยๆ เข้าป่า ขึ้นเขาอำนาจของเสือหลวงพ่อเปิ่น จะคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากภยันตรายทั้งปวงสำหรับการสร้างวัตถุมงคล ไม่ว่าเป็นเหรียญหรือ ขึ้นรูป หน้าเสือของหลวงพ่อเปิ่นก็จะมีการทำออกมาอยู่หลายรุ่นด้วยกัน ซึ่งจะสร้างขึ้นตามวาระและโอกาสอันเป็นมงคล แต่ก็ยังคงรูปลักษณ์ของเหรียญคาถาบูชาอิทธิมงคลคงกระพันหลวงพ่อเปิ่น พระพุทธังรักษาพระธรรมมังรักษาพระสังฆังรักษา พระบิดารักษา พระมารดารักษาอิราชาคตรสานมนาอะ นอกอนะกะกออนอะนะอกออังอสังวิสุโลปุสภุพสังวิทปุกยะปะอปามจุปัทมสังอังคุปาสุอุชาสทวิปิปัสอุตมัตถึงปกา สเนโรสัทธาอาหกันหะ เนหะ นโมพุทธายะนะมะพะทะจะภกะสะมะออุ